โอ๊ยอุ๊ย
เข้ามาทำไม พ่อบอกว่าห้ามให้คนแปลกหน้าเข้าบ้าน
เออพี่แค่จะมาเอาของเฉยๆอะครับ
พี่พูดไม่รู้เรื่องเหรอ แต่งตัวก็สกปรก ออกไปเลยนะ แล้วไม่ต้องมาอีก ไป
มังกรทำไมพูดกับพี่เขาแบบนั้นอ่ะลูกขอโทษพี่เขาเดี๋ยวนี้
หนูไม่ขอโทษ
ขุนพี่ต้องขอโทษแทนน้องมังกรด้วยนะที่เขาพูดแบบนั้นกับขุน
ไม่เป็นไรครับ เขายังเด็กอยู่ ผมเข้าใจครับ ผมขอบคุณมากนะครับ
มังกรทำอะไรอยู่ลูก
พ่อไม่ต้องมายุ่งกับหนู
อ่ะ
พ่อเอามาให้หนูทำไม
ทุกครั้งเวลาที่หนูโมโหหรือโกรธ ให้หนูตอกตะปูลงแผ่นไม้นะลูก หนูทำได้ไหม
ครับ
วันนี้หนูไม่ตอกตะปูแล้วเหรอลูก
ครับ
ทำไมล่ะ
เพราะว่าหนูรู้สึกไม่โมโหเลยไม่ได้ตอกตะปูแล้วครับ
อืม งั้น ทีนี้เวลาหนูรู้สึกไม่โมโห ให้หนูถอนตะปูออกทีละตัวนะลูก
ครับ
โอเคครับ ไป หนูลองดูที่แผ่นไม้สิลูก ถึงแม้เราจะถอดตะปูออกหมด มันก็ยังมีรอยตะปูอยู่บนแผ่นไม้อยู่ ฟังพ่อนะลูก คำพูดที่หนูพูดตอนโกรธ มันสร้างบาดแผลในใจให้คนอื่น เหมือนรอยตะปูพวกนี้ ต่อให้เราขอโทษกี่ครั้ง แต่บาดแผลก็จะไม่หายไป อย่าทำร้ายใครด้วยคำพูดและการกระทำ หนูเข้าใจที่พ่อสอนไหมครับ
เข้าใจครับ
มังกรเข้าบ้านลูกฝนตกแล้ว
ครับ แม่ครับ วันนี้พี่ขุนเขาไม่มาเหรอครับ
เออเนี่ยแม่ก็ไม่เห็นพี่เขาหลายวันแล้วนะลูกไป ไปกินข้าวกันดีกว่า
พี่หายไปไหนตั้งนานครับเนี่ย
พี่ไม่สบายครับ ตอนนี้พี่หายดีแล้ว
ผมเตรียมขวดมาให้พี่ด้วยนะครับ
โห เยอะขนาดนี้เลยเหรอครับ
ผมช่วยวาง
งั้น เดี๋ยวพี่ไปเก็บของต่อก่อนนะครับ
ครับ พี่ ผมขอโทษที่พูดไม่ดีกับพี่วันนั้นด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรครับ พี่เข้าใจ